สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูหน้างานนะครับ หลังจากการใช้งานไปแล้วนะครับผมประมาณ เกือบสามปีนะครับ วันนี้ก็เลยพาทุกท่านมาดูปัญหานะครับผมที่ มันเป็นกันบ่อยนะครับ มันเจอกันบ่อยนะครับผมสำหรับปัญหาเกี่ยวกับ บ่อน้ำบาดาลกับปั๊มน้ำนะครับผมอยู่ดีๆแล้ว น้ำไหลเบานะครับ ใช้งานมาก็แรงปกตินะครับผม เกิดปัญหาก็คือน้ำไหลเบา สาเหตุที่เป็นกันบ่อยนะครับ ก็คืออุปกรณ์ท่อดูดนะครับ ท่อที่ลงปั๊มนะครับ เกิดอาการร้าว แล้วก็ลามไปถึงแตกนะครับ พอใช้งานไปหลายๆวันนะครับผม มันก็ แตกนะครับ แล้วทีนี้เวลา น้ำที่เกิดแรงดันขึ้นจากตัวบ่อบาดาลนะครับ มันลึกเวลาเราจะดันไกลๆหรือว่าดันขึ้นแท้ง ขึ้นถังนะครับผมน้ำจะไม่ไปนะครับ ไปก็ไปเบานะครับผม มันจะลงตรงจุดที่ แตกก่อนนะครับ วันนี้ก็เลยพาทุกท่านนะครับ มารับชมปัญหาที่ พบเจอนะครับเผื่อ ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆเจออยู่นะครับผมจุดที่ควร ดูเป็นอันดับแรกนะครับ หรือว่าควรแก้ไขนะครับ คือจุดไหนนะครับผม วันนี้เราก็อยู่หน้างานที่ ตำบลหนองน้ำใสนะครับ โคราชนะครับผมนี่ครับ มีแทงน้ำใช้ในสวนในบ้านนะครับ แล้วก็มีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับผม โซลาร์เซลล์ก็ ดูดจากตัวบ่อบาดาลนะครับ ปัญหาที่เจอนะครับผม เดี๋ยวไปดูตัวเกลียว
แต่ซื้อที่นี่ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เหมือนตอนตอนนั้นผมซื้อ
นี่ครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับผม
ไกลวัสดุโอเคอยู่
มันจะ มันจะร้าวนะครับ มันจะแตกนี่ครับ พอเราใช้งานไปนานๆหลายปีนะครับผม ก็ควรสังเกตนะครับผมจากจุดตรงนี้นะครับผม เผื่อ บางท่านอาจจะคิดว่าเป็นที่ปั๊มนะครับผมไปซื้อปั๊มมาใหม่มาเปลี่ยนนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมก็คือ ปัญหาหลักก็คือตัว ตัวเกลียวนะครับ ตัวท่อ พี วี ซี นะครับผม ยิ่งเราลงลึก มันก็ยิ่งรับน้ำหนักเยอะนะครับ ก็เกิดอาการชำรุดนะครับผมวันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ดึงปั๊ม ขึ้นมานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เจออยู่นะครับ โอเคครับ วันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ